ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ อยากรวยต้องรู้ แม่นจริง เดือนเมษามหาโชค เฮงให้สุด หยุดที่รวย ใครๆที่อยากรวย อยากมีเงินใช้อย่างสบาย ได้ไปเที่ยวที่ที่อยากไป ได้ซื้อของที่อยากได้ โดยไม่ต้องกังวล ว่าเงินจะพอใช้ทั้งเดือนหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ ใครอยากรวยต้องรู้ รู้ก่อนรวยก่อน ท่านผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงดวงชะตาด้านการเงิน โชคลาภ ก็คงต้องอยากจะรู้กันอย่างแน่นอน และวันนี้ห้ามพลาด เพราะอาจารย์ผู้คชสาร มีคำทำนายดวงการเงิน ของคนที่เกิดทั้งแปดวัน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะเป็นอย่างไร ดวงใครเฮง ดวงใครปัง เรื่องการงาน การเงิน และโชคลาภกันบ้าง มาเช็คกันเลยครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องการงานนั้น การงานหลายอย่าง เริ่มเป็นดั่งใจมากขึ้น ทุกอย่างมีความลงตัวมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าตั้งใจที่จะลงมือทำสิ่งใด รับรองว่า สิ่งนั้นจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน บางท่านอาจได้รับการชักชวนจากที่ทำงานใหม่ ซึ่งถ้าไปด้วย ก็จะเป็นผลดีในมุมระยะยาวอย่างแน่นอน ส่วนด้านการเงินนั้น รายรับในช่วงนี้จะมีเพิ่มมากขึ้น แต่รายจ่ายก็มีเข้ามาเยอะด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญในช่วงนี้ มีมุมที่จะหมดไปกับการปรับปรุงบ้าน ที่อยู่อาศัย บางท่านอาจจะหมดไปกับการปรับปรุงออฟฟิศที่ทำงานด้วยก็ได้ แต่การเสียเงินไปในครั้งนี้ ก็เป็นการเสียเงินเพื่อก่อเกิด เพื่อความสุขของตัวเองครับ คนที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องการงานนั้น เป็นช่วงที่เรียกว่างานเข้า งานเข้าตรงนี้หมายถึง งานวิ่งเข้าหาไม่หยุดหย่อน อาจต้องเหนื่อยในช่วงนี้ครับ สายตัวแทบขาด แต่กลับกัน สำหรับเจ้าของกิจการ ส่วนตัวก็เป็นมุมที่น่ายินดี ที่ลูกค้าในช่วงเวลานี้คึกคัก ส่วนด้านการเงิน ซึ่งก่อนหน้านี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ แต่ในช่วงเวลานี้ สถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้น การหมุนเงินมีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น รายรับในช่วงนี้จึงมากกว่ารายจ่ายครับ การที่มีรายรับมากขึ้น ก็ขอให้นำเงินส่วนนี้ไปแก้ไขหนี้ต่างๆ ที่สร้างมาก่อนหน้านี้จะเป็นการดีครับ คนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องการงาน ตำแหน่งการงานในช่วงนี้ มีมุมค่อนข้างดี เพราะฉะนั้น ขอให้ใช้จังหวะนี้ในการคิดการวางแผนแล้วลงมือทำ สิ่งที่คุณทำณเวลานี้ จะส่งผลดีต่องานในอนาคต ใครที่รอคอยตำแหน่งใหม่ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน ส่วนการเงิน จะได้มามากก็จ่ายไปมากเช่นกัน เพราะฉะนั้น คุณในเวลานี้จะต้องรู้จักหักห้ามใจ ในการใช้จ่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าคุณนั้นไม่แก้ไขปัญหานี้ ในมุมระยะยาวอาจส่งผลต่อสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้ครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในเรื่องการงานนั้น ต้องระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ซึ่งนั่นจะส่งผลต่อเนื้องาน ทำให้งานนั้นเกิดความล่าช้า อะไรที่สามารถประนีประนอมได้ ก็ขอให้ทำ จะเป็นการดีที่สุด อะไรที่สามารถมองข้ามได้ ก็ขอให้มองข้าม สิ่งสำคัญที่สุดครับ คืองานที่จะบรรลุเป้าหมาย เป็นไปตามกำหนดเวลาเดิม ส่วนด้านการเงินนั้น ถึงงานอาจจะมีมุมที่ติดขัดไปบ้าง แต่ถ้ามองเรื่องรายได้ ก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้แล้ว ก็คิดว่าจะหายเหนื่อยอย่างแน่นอน อาจารย์ท่านได้การันตีไว้อย่างนี้ครับ แต่นอกจากนั้น ถ้ากำลังรอคอยข่าวเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเงินจากสถาบันทางการเงิน ก็จะได้รับอนุมัติในช่วงเวลานี้ครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในเรื่องการงาน ช่วงเวลานี้ การพูดคุย การทำสัญญา มักเกิดข้อผิดพลาด มักมีปัญหา เพราะฉะนั้นต้องวางแผนในเรื่องงาน ในเรื่องการพูดคุย ในช่วงนี้ให้ดี ปัญหาเหล่านี้จะได้ไม่เกิดขึ้น การค้าขายช่วงเวลานี้ ก็มักเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะ เรื่องมาก ชวนให้ปวดหัวอยู่บ่อยๆ ต้องใจเย็น ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจา สิ่งนี้จะทำให้เอาชนะลูกค้าที่เรื่องเยอะได้ ส่วนด้านการเงินนั้น งานอาจจะจุกจิกพอสมควร แต่ในเรื่องเงินกลับตรงกันข้าม สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆ ในเรื่องงานให้ผ่านพ้นไปได้ เม็ดเงินที่เข้ามาในช่วงนี้ ก็จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การใช้จ่ายในช่วงนี้ มีความคล่องตัวตามไปด้วย อยากใช้อะไรใช้ อยากจ่ายอะไรจ่าย คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเรื่องของการงาน งานมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ต้องแบ่งเวลาให้ถูก ว่าอะไรสมควรทำก่อนทำหลัง เพราะถ้าวางแผนไม่ดี อาจส่งผลเสียได้ แต่ถ้าวางแผนได้ดี ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น ก็จะออกมาอย่างเป็นที่น่าพอใจครับ เรื่องที่ไม่สามารถตกลงกันได้ ในช่วงก่อนหน้า ก็จะได้ข้อสรุปในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน ส่วนการเงินนั้น นอกจากเงินที่ได้จากงานประจำแล้ว ถ้ามีไอเดียในการลงทุนเพื่อทำธุรกิจเพิ่ม ก็ขอให้ลงมือทำในช่วงนี้ สิ่งนั้นจะนำพาเม็ดเงินผลตอบแทนกลับมา ซึ่งสามารถคืนทุนได้อย่างรวดเร็ว นั่นหมายถึงจะได้กำไรที่รวดเร็ว หลังจากการลงทุนในครั้งนี้ครับ คนที่เกิดวันศุกร์แต่เรื่องการงาน ขยันบ้างไม่ขยันบ้าง และแต่อารมณ์ ซึ่งนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อเนื้องาน งานที่ควรดำเนินไปตามกำหนด อาจเกิดความล่าช้าได้ในช่วงนี้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องการงานลดลงได้ เพราะฉะนั้น ควรแก้ไขในเรื่องของอารมณ์ของตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะมีปัญหาครับ ส่วนด้านการเงินนั้น ช่องทางในการทำเงินมีเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความเรื่องเยอะทำให้อาจพลาดโอกาส ที่จะได้เม็ดเงินเหล่านั้นเข้ามา ซึ่งถ้ากลับมาขยันเพิ่มอีกสักนิด เงินทองก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน และคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องการงานนั้น มีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรื่องการงาน ถ้ารับไว้สิ่งนั้นจะนำพาความสำเร็จมาให้ บางท่านอาจจะมีความคิดเปลี่ยนแปลง หรือโยกย้ายงานในช่วงนี้ ซึ่งก็สามารถที่จะกระทำได้ และผลที่ออกมานั้น ก็จะออกมาดีอีกด้วยครับ ในส่วนของคนที่ค้าขาย ในช่วงนี้ ควรเติมสต็อกสินค้าให้เต็ม เพราะลูกค้าในช่วงนี้จะคึกคักเป็นพิเศษ ส่วนด้านการเงินนั้น นอกจากรายได้ที่มีเข้ามาจากงานอย่างต่อเนื่องแล้ว ก็จะมีโชคลาภอีกด้วยครับ เมื่อการเงินในช่วงนี้มีความมั่นคง การใช้จ่ายในช่วงนี้ จึงใช้จ่ายอย่างคล่องตัว อยากซื้ออะไรซื้อ อยากจ่ายอะไรจ่าย ใครที่มีหนี้สินในช่วงก่อนหน้า ก็เอาเงินที่เข้ามาในช่วงนี้ สามารถที่จะนำไปปลดหนี้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังครับ การที่เราจะมีความมั่นคงทางการเงินได้นั้น ไม่ได้เกิดเพราะหมอดูทำนายว่าเราจะรวย แต่เกิดจากการลงมือทำ อย่าอยากรวยและไม่ลงมือทำอะไร ไม่อย่างนั้น เราจะต้องพูดคำว่า อยากนำหน้าคำว่ารวยไปตลอด มาทำให้ฝันของเราเป็นจริงกันเถอะครับ เวลาใครถามว่าซื้ออะไรเยอะแยะ เที่ยวอะไรบ่อยๆ จะได้พูดอย่างเต็มปากว่าฉันรวย ครับ การวางแผนการเงินเป็นเรื่องของคนทุกเพศทุกวัย การเก็บเงิน การออม ก็เป็นเรื่องจำเป็นครับ ไม่ว่าจะอายุมาก อายุน้อย หรือยากดีมีจนอย่างไร ทุกคนก็ต้องวางแผนการเงิน ส่วนวิธีการและแนวคิด อาจจะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุ แต่สิ่งที่นำพาทุกคนไปสู่ความร่ำรวยได้นั้น ต้องทำสิ่งต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ครับ จุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงิน ก็คือการรู้จักตัวเอง นั่นก็คือ เราต้องรู้สถานภาพทางการเงินของตัวเองก่อน ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการทำงบการเงินส่วนบุคคล เพื่อให้รู้ว่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มากน้อยเพียงใด เราสามารถเก็บเงินออมได้เดือนละเท่าไหร่ สิ่งที่จะขอแนะนำคืออย่าเริ่มผ่อนบ้าน ผ่อนรถเร็วเกินไป เพราะภาระดอกเบี้ยจะสูงมาก แค่ลำพังเงินต้นสำหรับการผ่อนก็เยอะมากอยู่แล้ว ยังต้องมาเสียดอกเบี้ยอีก นั่นก็จะทำให้เราไม่เหลือเงินสำหรับการออมและการลงทุนเลยครับ ดังนั้นควรให้ชะลอการเป็นหนี้ออกไปให้ได้นานที่สุด อย่าฟุ่มเฟือย และอย่าใช้จ่ายเกินตัวครับ สอง ตั้งเป้าเงินออม ครับ เงินออม คือจุดตั้งต้นของความสำเร็จทางการเงิน กำหนดไปเลยว่าจะเก็บเงินออมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ ขั้นต่ำคือควร สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ แต่ต้องเก็บก่อนใช้ เพราะถ้าใช้ก่อนเก็บ รับรองได้เลย ว่าไม่มีเงินเหลือให้เก็บอย่างแน่นอน วิธีที่จะทำให้ออมได้อย่างแน่นอน ก็คือการตัดบัญชีเงินเดือน ไปเข้าบัญชีเงินออม โดยอัตโนมัติตามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ที่เราต้องการจะออม จะเริ่มออมอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้น ขอเสนอวิธีดังนี้นะครับ หนึ่ง เก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน อย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ซึ่งเงินก้อนนี้จะเป็นเงินที่มีไว้เผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น เช่นอุบัติเหตุหรือตกงาน แนะนำว่าให้ออมเงินส่วนนี้ไว้ในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง เช่นบัญชีออมทรัพย์ บัญชีฝากเงินประจำ บัญชีฝากประจำเผื่อฉุกเฉิน หรือนำไปลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงิน หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น ที่สามารถไถ่ถอนได้ทุกวันทำการเป็นต้นครับ สอง สำรวจความต้องการ เรื่องประกันของตัวเอง ช่วยลองสำรวจตัวเองว่า เรามีภาระที่ต้องดูแลรับผิดชอบใครบ้างหรือไม่ โดยมากนั้น คนเริ่มต้นทำงานมักจะเป็นคนโสด ไม่มีภาระ ซึ่งถ้าไม่มีภาระ ก็อาจจะยังไม่ต้องทำประกันชีวิต แต่ถ้าเราเป็นลูกคนโต ต้องดูแลพ่อแม่ ต้องเลี้ยงน้อง ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ นั่นก็แปลว่า หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จากไปก่อนวัยอันควร ก็จะมีความลำบาก อย่างนี้ก็ต้องมาพิจารณาทำประกันชีวิต ที่ได้ทุนประกัน หรือความคุ้มครองประมาณ ห้า เท่า ของรายจ่ายที่เราต้องรับผิดชอบต่อปี เป็นต้นครับ ส่วนประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุนั้น ต้องทบทวนสวัสดิการที่มีอยู่ว่าเพียงพอตอบโจทย์ความต้องการหรือไม่ อย่างไรก็ดีครับ หากการเงินของเราดีพอ ที่จะทำประกันชีวิตที่พ่วงประกันสุขภาพไว้ในกรมธรรม์เดียวกันได้ ตั้งแต่อายุยังน้อย และยังแข็งแรง เราจะได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับค่าเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายไปครับ และสิ่งที่สามที่จะแนะนำคือจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสม ครับ สามารถกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงได้ โดยอาจตั้งเป้าหมายผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงได้ แต่อย่าลืมครับว่าการลงทุนมีความผันผวน สิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูง ก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปด้วยเช่นกัน ซึ่งการจัดสรรเงินลงทุน โดยคำนึงจากช่วงอายุและความสามารถในการยอมรับความเสี่ยง ระดับปานกลางขึ้นไป ผู้ลงทุนควรทำแบบสอบถาม เพื่อประเมินระดับความเสี่ยงในการลงทุนที่เหมาะสมครับ เพื่อทราบถึงระดับความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของตนเองอีกครั้ง ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครับ อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ